อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อ่าอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับผมกำลังขึ้นนะครับขึ้นโครงลอบดักปลานะครับลอบดักปลานะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นสองงานะครับผมนะครับ อ่ามีลูกค้าสั่งอ่ะเดี๋ยวรุ่นนี้นะครับข้างหน้านะครับผม จากนี่มานี่นะครับประมาณสี่สิบเซนนะครับเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะ นี่ครับสี่สิบเซน นี่ครับดูครับ หน้ากว้างประมาณสี่สิบเซนความสูงนะครับผม ความสูงประมาณห้าสิบนะครับผม ความสูงนะครับประมาณห้าสิบเซนโอ้พี่น้อง ทุลักทุเลหน่อยนะครับเพราะว่า มือข้างหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ถือมือถือมือข้างหนึ่งนี่ครับห้าสิบเซนนะครับ ความยาวนะครับผม เมตรยี่สิบนะครับเป็นลอบสูตรของผมนะครับ เมตรยี่สิบนะครับความยาวนะครับผม หนึ่งช่องนะครับสี่สิบเซนนะครับสี่สามสิบสองนะครับ นี่ครับผมหนึ่งช่องนะครับ ช่องนี้ครับนี่ครับสี่สิบเซนสี่สิบเซนสี่สิบเซนสี่สามสิบสองนะครับขึ้นขึ้นโครงด้วยเหล็กนะครับด้านล่างนะครับ ครับขึ้นโครงด้วยเหล็กนะครับผม แล้วก็มาตัวนี้มาล็อกไม้นะครับ ล็อกไม้เพื่ออะไรนะครับตอนที่ถ้าเราขึ้นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับเวลาเรายกนะครับ ปลาติดเยอะๆนะครับมันทำให้แอนนะครับมันเสียรูปได้นะครับ ก็เลยจากประสบการณ์ครับอุ๊ชิตับก็จะใช้ไม้นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เวลาปลาติดเยอะๆนะครับสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับผม จะจับไม้นะครับจับไม้ด้านข้างนะครับยกนะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับผมมีลูกค้านะครับสั่งทำนะครับลอบสองงา นะครับผม เดี๋ยวก็เสร็จก็จะส่งให้ ทางลูกค้าส่วนใครสนใจนะครับผมก็ สั่งได้นะครับลอบดักปลานิลสูตรของค่ายผมนะครับ ลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับ ใครอยากเห็นผลงานก็ เข้ามาดูในช่อง YouTube นะครับผม หรือแฟนเพจนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ พิมพ์แฮชแท็กคำว่าลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับผม อ่าอ่ะลืมไปนะครับ ตะไคร่ผมใช้สองนิ้วครึ่งนะครับผม สองนิ้วครึ่งนะครับปลาไม่ระเวงนะครับเราเล่นปลาใหญ่นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นปลาเล็กปลาช่อนต้องใช้ตะข่ายที่เล็กกว่านี้นะครับผมนะครับอาจจะประมาณสองเซนครึ่ง อ่าหรือสามเซนนะครับถ้าเล่นปลาเล็กปลาช่อนนะครับผม อันนี้เป็นลอบเน้นๆคือเรา ดักปลานิลนะครับผมนะ ใครอยากได้ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับสั่งทำได้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีตั้งแต่ หน้ากว้างสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าความสูงก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างหน้ากว้างห้าสิบห้าเซนความสูงอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับเป็นลอบใหญ่ ดักปลานิลนะครับน้ำลึกๆหน่อยนะครับใส่แล้วหมานแน่นอนนะครับ อ่ะอุ๊ชิตับลาไปก่อนเด้อนะครับผมเจอกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับ